วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสมขันธานุภาเวนะปิฎกตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตดุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโก ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตยาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสีทิทนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลัง ยุจวันโนจะโภคังวุธีจยสวาสตวสาจะอายุชีวสิทธิภวันตุรวย
สาธุ
ขอตั้งจิตอุทิศพร